สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยากมีเรื่องคุยทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมคะกลายเป็นดราม่าที่สะเทือนใจคนรักสัตว์มากๆเลยนะคะ จากกรณีที่เกิดน้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้ำจากลำน้ำแม่แตงเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่อำเภอแม่แตงนะคะ มีปางช้างกว่า 20 ปางที่ได้รับผลกระทบค่ะ รวมถึงศูนย์บริบาลช้างนะคะ Elephant Nature Park หรือว่า ENP ที่อำเภอแม่แตง ซึ่งปรากฏว่าเคลื่อนย้ายช้างไม่ทันค่ะ ทำให้ช้างของปาง ENP เนี่ยล้มถึง 2 เชือก ส่งผลให้โซเชียลนะคะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงเลย เกี่ยวกับการเลี้ยงช้างของปางดังกล่าว ที่เป็นการเลี้ยงในลักษณะของการเลี้ยงอิสระค่ะ ไม่ได้มีควานช้างเพียงพอ ไม่ได้มีการใช้ตะขอในการควบคุมหรือว่าฝึกช้างนะคะ พอเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยก็เคลื่อนย้ายช้างไม่ทัน ช้างบางส่วนนะคะยืนแช่น้ำ บางส่วนเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดไปทำให้เกิดช้างล้มถึง2เชือกค่ะ วันนี้รายการอยากมีเรื่องคุยของเราได้รับเกียรติจากคุณกัญจนาศิลปอาชา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นคนหนึ่งนะคะที่คลุกคลีเกี่ยวกับช้างจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณกัญจนาหรือว่าพี่หนูนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลูกตาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะค่ะ
พี่หนูนาคะพอจะทราบข้อมูลไหมว่าสถานการณ์ที่ปางช้างแม่แดงแม่แตงทุกปางตอนนี้ค่ะ ภาพรวมมันเป็นยังไงกันบ้างคะ
คือก็อย่างที่น้องพูดนะคะว่ามีปางหลายปางที่อยู่ริมน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบทุกปางนะคะ บางปางเนี่ยก็คือพังไปหมดเลยเหลือแต่โรงช้างบ้านเบิ้ลระบบไฟฟ้าน้ำประปาเสียหายทุกปางแต่ว่าทุกปางยกเว้น ศูนย์บริบาลช้างอันนี้เนี่ยนะคะทุกปางเนี่ยเขาเคลื่อนย้ายช้างออกนอกพื้นที่ก่อน คือเขาจะฟังข่าวจากทางการอยู่ตลอดนะคะเราก็จะเคลื่อนย้ายก่อนล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกปางจะไม่มีปัญหาเรื่องการขนย้ายสัตว์ของเขาไม่ทันไม่มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะแต่ทุกปางได้รับผลกระทบหมดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวขอถามผลกระทบณปัจจุบันตอนนี้ก่อนว่าน้ำในปางช้างแต่ละปางมันลดลงหรือยังแล้วน้องช้างเขากันไปอยู่กันที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
คืออันเนี้ยก็ไม่ขออนุญาตว่าตอบรายละเอียดไม่ได้เพราะว่าไม่ทราบจริงๆแต่ว่าที่ทราบก็คือน้ำลดแล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ
บางปางก็ยังไม่ได้พาช้างลงมาจากที่สูงเพราะว่ายังดูสถานการณ์อยู่ค่ะว่าไม่แน่ใจว่าจะมาอีกหรือไม่แต่ว่าน้ำลดลงแล้วแล้วก็มีสภาพก็คือความเละของดินแล้วก็ความเสียหายของสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆนะคะ
อืม ค่ะถามเรื่อง drama ปางช้างเรื่องการอพยพช้างคือมีการแจ้งเตือนจากภาครัฐล่วงหน้าเป็นเวลาที่เพียงพอในการอพยพใช่ไหมคะ
เพียงพอค่ะเพราะว่าเขาแจ้งเตือนมาเป็นระยะนะคะถ้าฟังจากอย่างผู้บริหารปางช้างแม่แตงซึ่งก็มีช้างอยู่มากนะคะเขาฟังมาตลอดแล้วเขาก็เคลื่อนย้ายช้างน่าจะมีประมาณ 70-80 เชือกไม่แน่ใจนะคะคือออกนอกพื้นที่หมดของเขาก็ท่วมหมดเหมือนกันนะคะปางแม่แตงอะค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็ท่วมหมดแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขา
อืมๆๆ
ขนย้ายช้างออกไปล่วงหน้าแล้วอะค่ะ
ค่ะหมายความว่าปางช้างเกือบทั้งหมดเลยสามารถอพยพช้างได้ยกเว้นปางช้างที่ศูนย์บริบาลช้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่าง
แล้วสายค่ะอืม
ที่เห็นในที่ปางช้างของศูนย์บริบาลช้างเนี่ยแม้เนี่ยยังขายทัวร์อยู่จนถึงวันที่น้ำท่วมอะค่ะ3
เชิญค่ะ
4 5 6 7เนี่ยถ้าไปดูในโปรแกรม ตารางของปางของเขาของศูนย์บริบาลเขาอะเขาขายทัวร์อยู่ตลอดนะคะไม่ได้หยุดที่จะพาช้างอพยพเลยอะค่ะ
อืม คือหมายความว่าทางเขาเนี่ยไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายช้างเลยแม้ว่าจะได้รับการแจ้งเตือนจากภาครัฐแล้วยังคงขายทัวร์ให้ต่างชาติให้นักท่องเที่ยวมาดู
แต่ที่เห็นคุณแสงเดือนให้สัมภาษณ์ว่าเขามีการเคลื่อนย้ายอะนะคะแต่ถ้าน้องไปดูในผังการจองทัวร์ของเขาอะที่ยังขายทัวร์อยู่ทุกวันเลยอะค่ะ
ค่ะ เป็นไปได้ไหมว่าถ้าอย่างนั้นอาจจะเคลื่อนย้ายบางส่วนแต่ไม่ได้เคลื่อนย้ายทั้งหมดเพราะว่าจะมารองรับทัวร์
คือมันควรจะเคลื่อนย้ายทั้งหมดนะคะเพราะว่าไม่ต้องเปิดทัวร์แล้วน้ำมันจะมาแล้วก็ปาง
อืม ค่ะ
ที่เนี่ยที่ศูนย์บริบาลเนี่ยอยู่ต้นน้ำด้วยอะค่ะ มันมีผลกระทบแน่นอนแล้วก็ถ้าทราบดีว่าช้างส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นช้างที่ไม่ได้มีควานประจำนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นช้างแก่ช้างพิการอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเขาก็ขายภาพอย่างนี้อยู่เนี่ยเขาควรจะต้องรีบอพยพอะค่ะ
ค่ะ
มันจะเกิดโกลาหลนะคะคืออย่างปางอื่นเนี่ยเขามีช้างเขามีควานประจำช้างทุกเชือกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยควานจะรู้ว่าเมื่อเกิดเหตุอะไรเนี่ยเขาจะต้องมุ่งไปหาช้างที่อยู่ในความดูแลของเขาแล้วเขาก็จะพาช้างของเขาเนี่ยออกมาแต่ในกรณีของปางของที่เนี่ยนะคะเขาเป็นควานรวมอะค่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ดูกันเป็นกลุ่มมีภาพกว้างจะไม่มีควานประจำช้างแต่ละเชือกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะวุ่นวายกันไปหมดนะคะ
อืมๆๆ ค่ะ อืม สอบถามข้อมูลนิดหนึ่งคือควาญที่นี่เนี่ยเขามีจำนวนกี่คนเมื่อเทียบกับปริมาณช้างแล้วอะค่ะ
อันนี้ไม่ทราบเมื่อก่อนอาจจะทราบแต่ตอนนี้ไม่ทราบแล้วเพราะไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วอะนะคะเมื่อก่อนไปทุกเดือน
อืม ค่ะ
ไปทุกเดือนตอนนั้นเขายังไม่มีช้างเยอะอะค่ะตอนนั้นเขาน่าจะมีช้างประมาณ40เชือกอันนั้นไปแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปนานแล้วก็ตอบไม่ได้อะค่ะ
อืมๆ ค่ะ อืมๆแต่ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยช้างมีจำนวนเยอะมากแต่ควาญไม่เพียงพอทั้งๆที่จริงๆแล้วช้าง1ตัวควรที่จะมีช้างมีควาญช้าง1คนเลย
ใช่ค่ะช้างหนึ่งเชือกต้องมีควานช้างหนึ่งคนค่ะ
อืม อืมเพราะฉะค่ะอืม
แล้วก็วิธี คือที่เนี่ยอย่างที่เรียนนะคะว่าส่วนมากค่ะเขาจะ เอามีช้างเป็นช้างแก่ช้างพิการช้างหญิงช้างเด็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ภาพที่ออกมาเนี่ยช้างเหล่านี้จะ เรียกความสงสารได้เยอะอะนะคะพูดตรงๆ จะเป็นคนพูดตรงแบบนี้นะ ส่วน
ค่ะๆอืม
ที่ปางนี้จะมีช้างผู้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ 7-8 เชือก คือปางของคุณเล็กเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับช้างผู้เพราะว่า เขาว่าคุมยากอะนะคะแต่ว่าช้างผู้ที่เขามีอยู่เนี่ยก็จะเป็นช้างที่พอดีเกิดในปางเขาเขาก็ต้องเลี้ยงอะนะคะ
อืม
แต่วิธีเลี้ยงของคุณเล็กเนี่ยก็คือเขาที่ว่าไม่ใช้โซ่แต่เขาก็จะขังอยู่ในคอกกักอะค่ะ
ขังอ๋อก็คือไม่ได้มีการล่ามแต่ก็มีการขังเอาไว้
ค่ะอยู่ในคอกกักค่ะ
อืมอืมๆหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องวิธีการเลี้ยงช้างของที่นี่เหมือนกันที่ค่อนข้างปล่อยอิสระจริงๆแล้วมันควรที่จะเป็นแบบนั้นไหมคะ
คือทางสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งมันก็ไม่ดีทั้งนั้นน่ะนะคะมันต้องเป็นทางกลางๆก็คือ
อืม
น้องลูกตาลต้องดูว่าช้างในประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ช้างแก่ช้างพิการช้างผู้หญิงเรามีช้างเพศผู้ด้วยนะคะแล้วเราจะเอาช้างเพศผู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วเราจะเลี้ยงช้างเพศผู้ซึ่งเป็นช้างบ้านเนี่ยแบบปล่อยได้เหรอเพราะว่าเขามีเรี่ยวแรงเยอะนะคะถ้าเขาไม่ถูกฝึกหรือว่าไม่ถูกให้จำคำสั่งหรือว่าควบคุมได้เนี่ยเวลา
ค่ะ
ใครจะเลี้ยงเขาได้อะมันไม่ได้อะค่ะมันต้องมีระบบที่สามารถควบคุมช้างได้แล้วก็อย่างที่พี่บอกอะค่ะการควบคุมช้างเพศผู้เนี่ยมันต้องมีการฝึกอะค่ะให้เขาเชื่อฟังคำสั่งแต่ก็ต้องฝึกแบบบวกนะคะไม่ใช่ฝึกแบบทุบตีเมื่อก่อนนี้อาจจะมีรูปแบบการฝึกแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีกฎหมายแล้วที่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเดินทางสายกลางค่ะถ้าไปดูคือพี่เนี่ยพยายามผลักดันเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
กฎกระทรวงว่าด้วยการจัดสวัสดิภาพช้างซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2563 แล้วนะคะซึ่งก็จะกำหนดวิธีการเลี้ยงดูช้างต้องไม่ทารุณไม่อะไรต่างๆชั่วโมงทำงานที่เหมาะสมน้ำหนักที่แบกอายุที่จะใช้งานอะไรต่างๆเหล่านี้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยก็จะตีกรอบให้การใช้ช้างเนี่ยเป็นไปอย่างมีคุณธรรมอะค่ะก็คือใช้ช้างได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ระบุก็คืออันนี้ก็คือทางสายกลางอะค่ะจะสุดโต่งไปข้างหนึ่งเนี่ยอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่พี่บอกค่ะเราไม่ได้มีในโลกนี้ไม่ได้มีแค่ช้างผู้หญิงช้างเด็กช้างพิการแต่มันมีช้างเพศผู้ด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ
เราจะไม่ใช้โซ่ไม่ใช้ตะขอเลยมันก็ไม่ได้แล้วก็เวลาเราพูดเรื่องโซ่เรื่องตะขอเนี่ยนะคะอยากให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจด้วยว่ามันไม่ได้หมายความว่าล่ามโซ่ตลอดเอาตะขอจิกตีตลอด
อืมๆ
ล่ามโซ่เนี่ยเขาล่ามเมื่อเวลาจุดพักช้างหรือว่าช่วงกลางคืนอะไรต่างๆซึ่งความยาวของโซ่ก็มีพอประมาณที่จะทำให้ช้างล้มตัวลงนอนได้หรือทำพฤติกรรมปกติได้นะคะส่วนเวลาปกติเขาจะมีพาช้างเดินพาช้างไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆส่วนตะขอเนี่ยเขาถือไว้เนี่ยเพื่อว่าอย่าลืมว่าคนก็ต้องปลอดภัยด้วยบางทีเราไม่รู้อารมณ์ช้างนะคะตะขอเนี่ยก็มีไว้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไม่ใช่มีไว้เพื่อจิกตีตลอดซึ่งถ้าเกิดเหตุอย่างถ้ามีใครทารุณช้างแบบนี้พี่ก็ยอมไม่ได้แล้วก็เอาเรื่องถึงที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องโซ่เรื่องตะขอเนี่ยต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่าเขาไม่ได้ใช้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืม อืมๆ อืม
แล้วก็ที่มีการพูดบอกว่าถ้าขืนล่ามโซ่พี่เห็นคุณแสงเดือนให้สัมภาษณ์ว่าถ้าล่ามโซ่เนี่ยช้างเขาตายเป็นร้อย
ค่ะ
คือพี่ก็จะบอกว่าปางอื่นๆเนี่ยที่เขามีโซ่เนี่ยเขาก็ไม่มีใครเขาปล่อยให้ช้างตายหรอกค่ะเขาก็ต้องเข้าไปปลดโซ่ก่อนที่น้ำจะมาอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมๆ
มันไม่ใช่ประเด็นนะคะประเด็นที่เขาพูดกันก็คือรูปแบบระบบการเลี้ยงช้างที่จะต้องมีความที่เข้าถึงได้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ
ค่ะหมายความว่าปางของคุณแสงเดือนไม่ได้มีการฝึกช้าง เหมือนอย่างที่ปางอื่นๆเขาทำกันไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มี ไม่มีค่ะแล้วก็นอกจากเป็นช้างที่ไปซื้อมาแล้วเขาถูกฝึกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเป็นช้างคือการฝึกช้างเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะในเรื่องยามฉุกเฉินอย่างนี้นะคะมันเรื่องเพื่อเวลาการต้องตรวจสุขภาพเขาด้วยอะค่ะบางทีเนี่ยคุณหมอต้องตรวจเท้าช้างนะคะต้องมีการให้เลือดให้น้ำเกลือตรงใบหูคือถ้าไม่มีการฝึกให้ฟังคำสั่งเนี่ยเราจะบอกให้เขายกขาหรือว่าเข้าไปหาเขาเพื่อจะเจาะเลือดอะไรให้น้ำเกลืออะไรเนี้ยมันจะทำไม่ได้เลยอะค่ะยิ่งถ้าเป็นช้างเพศผู้ด้วยอะนะคะอันนี้ก็เพื่อสวัสดิภาพของช้างเองด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอ๋อเพราะแบบนี้ไม่ได้มีการฝึกก็เลยเห็นทางคุณหมอจากทีมสัตวแพทย์หมอช้างก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าเพราะว่าไม่ได้เพราะว่าให้อิสระช้างไม่ได้มีควานช้างไม่ได้มีการฝึกทำให้พอน้ำท่วมแบบเนี้ยค่ะควานช้างจากที่อื่นที่เขามาช่วยเหลือเนี่ยทำให้ช้างแบบน้องเขาไม่ได้ ไม่ฟังคำสั่งเพราะเขาไม่คุ้นชินทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ควานข้างนอกที่เข้ามาช่วยเนี่ยทุกคนเสี่ยงชีวิตทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าช้างอย่างที่บอกช้างไม่คุ้นชินนะคะแล้วก็ช้างก็แรงเยอะด้วยอะค่ะแต่ด้วยความที่รักช้างแล้วก็ห่วงช้างอะค่ะควานข้างนอกอะค่ะก็เข้าไปช่วยกันทุกคนด้วยความที่ว่าห่วงช้างรักช้างอะค่ะ
ค่ะ อืมๆ ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่หนูนามองว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ทางปางช้างของคุณแสงเดือนอพยพช้างไม่ทันจนเกิดช้างล้มแบบเนี้ยค่ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง
คือ ถ้าพี่คิดนะคะก็วิเคราะห์เนี่ยก็คือหนึ่งอ่ะ อาจจะอพยพช้าไปนะคะอย่างที่พี่บอกเพราะว่ายังขายทัวร์อยู่เลยนะคะแม้แต่วันที่น้ำมาแล้วเนี่ยก็ยังขายทัวร์อยู่
อืม ค่ะ
ควรจะรีบอพยพยิ่งถ้าทราบว่าช้างในความดูแลเนี่ยเป็นช้างพิการช้างแก่อะไรเนี่ยต้องรีบทำไม่ขายทัวร์แล้วนะคะอันที่สองก็คือระบบการเลี้ยงที่ไม่มีควานประจำช้างแต่ละเชือกที่จะเข้าถึงได้แล้วก็พาช้างออกมาได้อย่างทันท่วงทีอย่างกรณีของน้องฟ้าใสเนี่ยค่ะถ้าน้องมีควานประจำตัวน้องเนี่ยควานจะรู้เลยว่าช้างของเขาคือฟ้าใส เมื่อเกิดเหตุเนี่ยควานจะต้องรีบไปหาฟ้าใสแล้วรีบพาออกมาเลยอะค่ะก็น่าจะเป็นสองเหตุหลักๆอันนี้นะคะ
อืม อืมสำคัญเลยหลักๆเลยก็คือเรื่องของควานช้างเรื่องของการฝึกถ้ามีตรงนี้จะช่วยให้เปอร์เซ็นต์น้องช้างเนี่ยรอดมากขึ้นอืม
คือตอนนี้ที่ทราบอะว่ามีล้มพี่ไม่แน่ใจว่า2หรือ3นะคะเพราะว่าบางกระแสก็บอกว่า3แต่ยังมีสูญหายอยู่อีกนะคะยังมีสูญหายด้วยเพราะฉะนั้นที่ออกมาชัดเจนอะคือล้มไป2ก็คือพลอยทองกับฟ้าใส
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่ได้ยินมามีอีกเชือกหนึ่งที่ล้มแต่ยังไม่ทราบชัดเจนแล้วก็มีที่สูญหายด้วยอะค่ะ
ก็คือนี่เป็นช้างจากปางของคุณแสงเดือนทั้งนั้นเลยที่
ของปางแสงเดือน ทุกเชือกอะค่ะเพราะปางอื่นไม่สูญหายไม่ล้มตายเลยอะ
อ๋อ ค่ะตอนเนี้ยมันมี drama ใหม่ด้วยค่ะพี่หนูนาเรื่องการฝังช้างใกล้กับแม่น้ำเขาก็กังวลกันว่ามันจะเสี่ยงต่อการกระจายโรคพี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
มันก็จริงอะนะคะเพราะว่าคนที่ให้ความเห็นเนี่ยก็คือหมอช้างทั้งนั้นเลยอะนะคะแล้วก็คนที่ห่วงเรื่อง
ค่ะ
สุขอนามัยอะไรบริเวณนั้นนะคะอันนี้ก็คงต้องให้ทางปศุสัตว์หรือว่าทางพวกสิ่งแวดล้อมนะคะไปดูอะนะคะว่า ฝังตรงนั้นเนี่ย มันปลอดภัยไหมมันสมควรไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมคือเท่าที่ฟังจากทั้งข้อมูลของพี่หนูนาแล้วก็จากคนใน social ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันดูเหมือนว่าทางปางช้างของคุณแสงเดือนไม่ได้ฟังการแจ้งเตือนของภาครัฐ ไม่ได้มีการเลี้ยงช้างที่เหมาะสมรวมถึงในเรื่องของการฝังด้วยที่ก็อาจจะไม่ได้ฟังรอบข้างเท่าไร
ก็ <laughs> ทำนองนั้นมั้งคะเราก็เห็นคุณแสงเดือนก็ให้สัมภาษณ์ว่าก็จะยังเลี้ยงช้างในแบบเดิมนะคะก็อันนี้เราก็ไม่ทราบจะทำยังไงอะค่ะแต่เห็นว่าจะย้ายจุดจากจุดเดิมไปที่อื่นนะคะก็อันนี้มันก็เป็นคืออันนี้เนี่ยจริงๆอะอยากให้เปิดใจอะนะคะแล้วก็นั่งคุยกันเพราะว่าถ้าก็รักสัตว์รักช้างด้วยกันเนี่ยไม่ต้องขายภาพอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็มานั่งคุยกันว่าเลี้ยงช้างแบบไหนมันถึงจะเหมาะสมอะค่ะอย่ายึดถืออัตตาตัวตนมากอะค่ะเปิดใจคุยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะพี่อยากจะบอกให้
อืม ค่ะ
ทุกคนได้ทราบนะคะเพราะว่าคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่า ภาพช้างที่ออกมาขายดูว่าช้างอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักเนี่ยแล้วคิดว่าเป็นการเลี้ยงช้างที่ดีเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะช้างอ้วนไม่ได้เป็นช้างที่ดีนะคะ คุณหมอทุกคนเนี่ยค่ะบอกว่าช้างอ้วนเนี่ย สุขภาพจะแย่ก็เหมือนคนอ้วนนะคะมันต้องรูปร่างพอประมาณนะคะแต่ว่าภาพที่บางทีนำออกมา
อืม
เสนอสู่สายตาประชาชนก็เหมือนโอ้โหเลี้ยงช้างได้ดีอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
ต้องรูปร่างกำลังดีอะค่ะไม่ใช่อ้วนตับอะ
อืมๆๆ อืม เออๆใช่เพราะว่าอ้วนไปก็ไม่ดีเนาะ
ใช่ค่ะมันก็เหมือนคนนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันอาจจะขายเชิงการตลาดได้แต่ว่าถ้ารักช้างเนี่ยต้องไม่ทำอย่างนั้นค่ะ
อืมๆ อืมๆ ค่ะแบบนี้ในความคิดของพี่หนูนาคิดว่าการเลี้ยงช้างเนี่ยยังควรที่จะเลี้ยงแบบดั้งเดิมก็คือมีควานช้างมีการใช้ตะขอควบคุมฝึกหรือควรที่จะเลี้ยงแบบอิสระมากกว่ากันหรือมันควรที่จะแบบว่าหาตรงกลาง
ตรงกลาง
มองวิธีไหนเหมาะสมอืม
อย่างที่พี่บอกค่ะตรงกลางก็คือ เลี้ยงช้างแบบต้องควบคุมเขาได้ยามฉุกเฉินแล้วก็ยามที่จะให้เขาต้องตรวจสุขภาพร่างกายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เรามีระบุแล้วว่าจะต้องปฏิบัติต่อช้างยังไงไม่ทารุณอะไรยังไงนะคะช้าง
อืม
อย่างช้างที่จะขึ้นขี่ได้เนี่ยต้องอายุ15ปีขึ้นไปอะไรประมาณนี้มันมีชัดเจนอยู่ในมาตรฐานปางช้างและในกฎกระทรวงว่าด้วยการจัดสวัสดิภาพช้างก็คือต้องเลี้ยงทางสายกลางอย่างที่พี่บอกค่ะห้ามทารุณช้างทารุณช้างพี่ก็ไม่ยอมนะคะแต่เลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเวลาเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็อย่างที่พี่บอกค่ะเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยมันทำได้แต่กับ
ค่ะ อืม
ช้างเพศเมียบางเชือกด้วยนะคะไม่ใช่ทุกเชือก
ค่ะ
แล้วก็ช้างแก่ช้างพิการแล้วก็บางทีช้างที่เขาไถ่มาเนี่ยส่วนมากเป็นช้างที่ถูกฝึกมาแล้วด้วย
อืมๆ
แล้วช้างเพศผู้เนี่ยมันไม่มีระบบฝึกอ่ะมันไม่ได้อ่ะค่ะช้างในโลกนี้มันไม่ได้มีแต่ช้างที่เลี้ยงง่ายๆอะค่ะมันเราต้องเมตตาช้างทุกเชือกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเมตตาเขาเนี่ยบางทีมันก็อย่างเหมือนเราสอนมีลูกอะค่ะเราก็ต้องสอนลูกใช่ไหมคะไม่ใช่ปล่อยลูกแบบ
อืม ค่ะ อืมๆ
ตามใจทุกอย่างมันได้ไหมคะ <laughs> มัน
<chuckles> ค่ะอืมๆ
ก็ควบคุมไม่ได้มันก็เปรียบกับคนมันก็อย่างนั้นนะคะแล้วก็อย่างพี่ขอแก้ไขแทนช้างหน่อยที่เขาชอบพูดว่าเหลือช้างดุ7เชือกอยู่ในคอกนะคะจริงๆเนี่ยอย่าใช้คำว่าช้างดุอะค่ะเขาเป็นแค่ช้างเพศผู้ที่ทางนั้นเขาเลี้ยงแบบขังคอกอะค่ะเขาไม่ได้ดุนะคะอาจจะมีดุอยู่เชือก2เชือกอะค่ะแต่นอกนั้นเป็นแค่นิยามว่าเป็นช้างเพศผู้เท่านั้นเองแต่ถูกเรียกว่าช้างดุเพราะถูกขังอยู่ในคอกเพราะวิธีการเลี้ยงของที่นี่เขาเลี้ยงช้างเพศผู้แบบขังคอกอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม อืมเออตรงนี้มีคนพูดถึงเหมือนกันวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าขังคอกไม่ได้ฝึกน้องน้องก็จะยิ่งดุเพิ่มขึ้นจากที่ดุอยู่แล้ว
แต่ก็คิดดูเหมือนถูก เหมือนถูกเราจำกัดบริเวณตลอดชีวิตอะค่ะมันทรมานนะคะ
อืม
คืออย่างถ้าคนอื่นที่อื่นเนี่ยที่เขาเลี้ยงแบบมีโซ่หรือพาเดินเนี่ยเขาก็จะไปมัดในป่าน้องก็จะได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนอะไรได้เดินอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ได้มีร่มเงานะคะ ได้มีการไปอาบน้ำได้อะไรต่างๆเนี่ยลงน้ำลงแม่น้ำเนี่ยแต่น้องที่ถูกขังคอกเนี่ยก็จะไม่ได้แบบนั้นนะคะ มันอาจจะมีบางข้อของเขาที่เขาทำแอ่งน้ำให้นะคะ
อืมๆ
แต่มันไม่ได้มีทุกข้อค่ะ
ค่ะอืมๆแล้วคือหลายคนเขาก็เห็นใจทางคุณแสงเดือนก็มองอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแสงเดือนก็รักนะก็ดูแลเหมือนกับว่าเลี้ยงช้างที่พิการเนาะสุขภาพไม่ค่อยดีเขาก็คงแบบมีเจตนาดีในการดูแลแหละแต่วิธีอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไร
ค่ะก็ประมาณนั้นนะคะแต่ว่า
อืม อืม
ก็อยากให้เปิดใจฟังกันนะคะ เพราะว่าที่ฟังแกก็จะยังไม่เปลี่ยนนะคะ
ค่ะอืม
ก็อันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะอืมๆช่วงสุดท้ายของรายการค่ะพี่หนูนาคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่หนูนาอยากจะพูดอยากจะแนะนำอะไรควรที่จะมีการถอดบทเรียนการปรับมุมมองทั้งตัวเจ้าของปางช้างเองรวมถึงทุกคนที่อาจจะยังไม่ค่อยมีความเข้าใจในการเลี้ยงช้างมองว่าการมีควานการใช้ตะขอเป็นการทรมานช้างอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็อาจจะมีการทารุณช้างอย่างที่ว่าจริงๆถึงปัจจุบันนี้บางคนถ้าช้างไปอยู่กับเจ้าของที่ไม่ดีหรือคนเลี้ยงที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีรูปแบบนั้นซึ่งพี่เนี่ยก็จะเปิดบอกเลยว่าถ้าใครเจอการทารุณกรรมช้างไม่รู้จะบอกใครให้บอกมาที่พี่เนี่ยพี่ก็จะแจ้งหน่วยงานแล้วก็จัดการทันทีนะคะคือการเลี้ยงเนี่ยมันยังต้องมีระบบควานมีระบบฝึกนะคะมีใช้โซ่อย่างที่พี่บอกเนี่ยโซ่ก็ใช้ในเวลาที่จำเป็นที่จะพักช้างหรืออะไรต่างๆตะขอก็มีไว้เวลาเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็การฝึกช้างเนี่ยก็จำเป็นสำหรับอย่างที่พี่บอกค่ะเกิดต้องตรวจสุขภาพหรือต้องควบคุมเขาในภาวะจำเป็นบางอย่างนะคะมันจำเป็นต้องมีอะค่ะ
อืม
ภาวะเขาตกมันเนี่ยคุมเขายังไงคะอย่างศักดิ์สุรินเนี่ยตกมันก็ยังต้องล่ามโซ่อะค่ะเพราะว่าช้าง
อืม
คือช้างมันไม่คือเพศผู้มันไม่เหมือนเพศเมียมันไม่เหมือนช้างแก่ช้าง
ค่ะ
มันต้องมีระบบอย่างนี้ค่ะก็อย่า
อืม
ยึดตัวตนเป็นสำคัญว่าเราถูกหมดนะคะเปิดใจฟังซึ่งกันและกันก็ถ้ารักช้างรักสัตว์เนี่ยก็ต้องใจกว้างฟังกันอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีทางสุดโต่งที่ดีอะค่ะทารุณช้างก็ไม่ได้ค่ะเราก็ไม่ยอมอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม อือๆ
หรือเลี้ยงช้างปล่อยมันก็ไม่ได้ก็เหมือนถ้าเปรียบคนอะมันก็เหมือนครอบครัวที่เลี้ยงลูกแบบโอ้โหดุมากทารุณขังลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ยอมใช่ไหมคะหรือเลี้ยงลูกแบบปล่อยเละเทะไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกอะค่ะมันก็ต้องมีทางสายกลางในการเลี้ยงอะค่ะช้างก็เหมือนกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ <tsk> ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูนามากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับรายการเราค่ะยังคงต้องติดตามนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงน้องช้างหลายเชือกที่พี่หนูนาเล่าอัปเดตให้ฟังว่าหายสูญหายไปหลายเชือกเหมือนกันนะคะก็ต้องมารอติดตามกันในส่วนนี้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูนามากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ